มารู้จักกันดีกว่านะครับศึกคนชนเทพนะครับมันจะเป็นอย่างไรกันและทำไมการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันดังซะเหลือเกินอันนี้น่าสนใจมากๆเลยวันนี้นะครับเรามาเปิดศักราชนะครับกับการรับชมนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ครั้งแรกกันเลยดีกว่าสวัสดีครับถ้าพูดถึงนะครับการ์ตูนเรื่องไหนนะครับในช่วงนี้เลยที่มาแรงสุดๆเลยและเตรียมมีอนิเมะนะครับให้พวกเราได้รับชมก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับเรื่อง Record of Ragnarok นะครับหรือถ้าชื่อภาษาไทยในตอนนี้ที่เป็นทางการเลยมหาศึกคนชนเทพซึ่งเรื่องนี้นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรอเลยแหละครับว่าอนิเมะนั้นนะครับจะมาให้ผมได้รับชมเสียทีเป็นเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับจุดเด่นๆเลยก็คือการต่อสู้กันระหว่างโคตรคนนะครับปะทะกับโคตรเทพจึงทำให้บางทีแล้วอ่านมังงะนะครับลายเส้นเนี่ยมันให้อารมณ์การต่อสู้ที่ดุเดือดก็จริงแต่นะครับถ้าเราได้รับชมเป็นอนิเมะคงจะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับจึงทำให้ในเดือนหน้านี้หรือว่าตั้งแต่วันนี้ไปเราจะทำเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเยอะแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าจะจัดเต็มนะครับต้อนรับอนิเมะที่จะมาในเดือนหน้านะครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับเราจะมาพูดกันก่อนละกันนะครับว่าต้นเรื่องเลยนะครับของไอ้มหาศึกคนชนเทพนั้นคืออะไรทำไมคนเนี่ยจะต้องไปปะทะกับเทพนะครับตามหลักแล้วเนี่ยคนจะไปสู้เทพได้ยังไงถูกไหมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันแบบจัดเต็มเลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผมหรือ Facebook Fanpage ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าโดยเริ่มเรื่องมานะครับก็มีการเปิดมาเลยแหละครับว่ามนุษยชาตินั้นที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า7ล้านปีนะครับพวกเขานั้นกำลังจะถูกตัดสินโทษว่าควรจะอยู่ต่อไปนะครับหรือว่าถูกทำลายนะครับซึ่งการตัดสินนี้จะมีนะครับในทุกๆพันปีซึ่งการตัดสินโทษนั้นนะครับมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงเลยนะที่จะมาตัดสินนะครับว่าตัวเองนั้นควรจะอยู่หรือควรจะตายไปแต่ผู้ตัดสินก็คือเหล่าบรรดาทวยเทพทั้งหลายนะครับที่เห็นการกระทำสุดระยำตำบอลนะครับของมนุษยชาตินั้นนะครับมาอย่างยาวนานแต่ละคนนั้นนะครับก็ทำแต่สิ่งไม่ดีไม่งามจนทำให้นะครับเหล่าเทพเทวดานั้นนะครับต่างเอือมละอานะครับกับเหล่ามนุษย์จึงทำให้เกิดนะครับการประชุมเกิดขึ้นนะครับโดยมีผู้นำการประชุมประธานสภาสูงวันฮัลล่านะครับอย่างซุสซึ่งซุสนี้นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับของเทพกรีกนะครับในการที่เขานั้นจะมาตัดสินโทษโดยซุสนั้นนะครับก็เลยเปิดสภาในทันทีนะครับให้ทุกคนนั้นออกสิทธิ์ออกเสียงเลยแหละว่ามนุษย์นั้นควรจะอยู่หรือไม่โดยคนแรกนะครับที่บอกเลยแหละครับว่ามนุษย์นั้นไม่ควรจะอยู่หรอกก็คือพระศิวะนะครับเทพแห่งการทำลายและก็สรรสร้างซึ่งเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นเฝ้ามองดูมนุษย์มาตลอด 1,000 ปีที่ผ่านมามนุษย์นั้นนะไม่มีทีท่าเลยที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะชี้นำอะไรไปก็แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเสียเวลาแล้วนะครับมันถึงคราวแล้วล่ะที่มนุษย์นั้นจะต้องถูกล้างบางซะนะครับแล้วก็ให้พวกสัตว์อย่างอื่นหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้นขึ้นมาแทนที่มนุษย์นะครับเผื่อบางสิ่งบางอย่างนั้นมันจะดียิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งเทพีแห่งความงามนะครับอย่างแอโฟไดทีก็เป็นอีกหนึ่งในตำนานของกรีกนะครับยังเห็นด้วยแหละครับว่าผ่านไปพันปีนะครับโลกนั้นอัปลักษณ์ลงเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลที่มีแต่ขยะ หรือแม้กระทั่งน้ำมันนะครับที่เต็มไปหมดเลยป่าไม้พังพินาศนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับหลายสิ่งเลยนะครับทยอยสูญพันธุ์ไปด้วยฝีมือของมนุษย์โดยในตอนนี้นะครับผู้คนเนี่ยที่มาเฝ้ามองดูการประชุมครั้งนี้นะครับเริ่มจะเห็นด้วยแหละครับว่ามนุษย์นั้นน่ะเป็นสิ่งชั่วร้ายสุดๆเลยเป็นภัยร้ายนะครับควรจะล้างบางไปซะนะครับแล้วให้สิ่งอื่นนั้นขึ้นมาแทนที่จึงทำให้ในตอนนี้นะครับมตินั้นก็เป็นเอกฉันท์เลยแหละครับก็คือมนุษย์นั้นนะครับจะต้องถูกล้างบางแต่เมื่อจะมีการลงทัณฑ์เกิดขึ้นนะครับของเหล่าบรรดาเทพเนี่ยจะลงทัณฑ์ฝั่งมนุษย์นะครับแต่ทันใดนั้นเองมีหญิงสาวผู้หนึ่งนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อทำการหยุดนะครับคัดค้านความคิดเห็นตรงนี้โดยหญิงสาวผู้นั้นก็คือวัลเคลลี่นะครับเป็นครึ่งคนครึ่งเทพซึ่งจริงๆแล้วผู้ที่เป็นครึ่งคนครึ่งเทพนั้นนะครับก็จะถูกเหยียดนะครับโดยฝั่งเทพด้วยเช่นกันนะครับก็คือมีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยน่าจะน้อยกว่าเทพที่มันแบบว่าเต็มตัวจึงถูกเหยียดพอควรเลยแหละครับแต่ก็นั่นแหละครับโดยทางด้านของวัลเคลลี่นั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอกลับบอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่จะสามารถตัดสินมนุษย์ว่าควรจะอยู่หรือควรจะไปนั้นพวกเหล่าบรรดาเทพนั้นควรจะมีเมตตาหน่อยนะครับโดยการว่าส่งบททดสอบไปให้เหล่ามนุษย์นั้นทดสอบนะครับว่าพวกเขานั้นควรจะมีชีวิตเหลือรอดต่อไปอีกในอนาคตข้างหน้าได้หรือไม่โดยตอนนี้นะครับบททดสอบเนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยจะทำให้แบบว่าน้ำท่วมโลกหรือเปล่าหรือเกิดยุคน้ำแข็งเกิดขึ้นนะครับให้มนุษย์นั้นอยู่อย่างยากลำบากนะครับแล้วก็สูญพันธุ์กันไปเองแต่หากรอดได้แล้วก็นะครับก็ถือว่าผ่านบททดสอบนี้แต่วัลเคลี่นะครับไม่คิดอย่างนั้นนะครับเธอคิดว่าบททดสอบที่เธอต้องการก็คือการเกิดศึกนะครับระหว่างทวยเทพแล้วก็มนุษยชาตินะครับหรือเรียกว่าแร็กนาร็อกโดยการปะทะกันนะครับระหว่างคนธรรมดานี่แหละที่จะต้องปะทะนะครับกับเทพซึ่งการต่อสู้นี้นะครับมันอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยนะของวาลฮาร่านะครับมาตรา 62 ข้อ 15 นะครับโดยจะเป็นการจัดขึ้นแบบการต่อสู้ 13 ปะทะกับ 13 นะครับคือ 13 ต่อ 13 ฝั่งละ 13 คน ฝ่ายใดนะครับชนะถึง 7 ก่อนฝ่ายนั้นนะครับจะเป็นผู้ชนะแต่หากมนุษย์นั้นนะครับแพ้ถึง 7 ครั้งด้วยกันแล้วก็นะครับก็จะถึงจุดจบด้วยเช่นกันนะครับแต่หากพลิกมาชนะได้หมายถึงว่ามนุษย์นั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ ก็จะอนุญาตนะครับให้อยู่ต่อไปอีกพันปี และก็ค่อยมาตัดสินกันใหม่นะครับในหนหน้า เมื่อเหล่าบรรดาเทพๆนะครับได้ฟังข้อเสนอนี้นะครับต่างหัวเราะออกมาแหละครับว่าเฮ้ยพวกเองเนี่ยหยามเกินไปหรือเปล่า คิดว่ามนุษย์นั้นจะสามารถชนะเทพได้อย่างไรกันนะครับโอ้โหวัลเคลี่นะครับเห็นแบบนั้นก็เลยจี้จุดอ่อนนะครับเหล่าบรรดาเทพๆเลยโดยบอกเลยแหละครับว่าที่เทพพูดอยู่เนี่ยเป็นข้ออ้างหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าเทพนั้นปอดแหกในการต่อกรกับมนุษย์ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเหล่าบรรดาเทพๆได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมานะครับคือถ้าพวกเราเนี่ยรับชมตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่มนุษย์นั้นจะสามารถนะครับชนะเหล่าบรรดาเทพๆได้มันคนละชั้นกันเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเหล่าบรรดาเทพๆนั้นนะครับถูกหยามหมิ่นลูกกำนันขนาดนี้แหละครับเว้ยป๊อตหรือเปล่ากลัวมนุษย์หรือเปล่า พวกเขานะครับจึงเริ่มจัดศึกนะครับการต่อสู้นะครับก็คือศึกแร็กนาร็อกนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการตอกหน้าแหละครับว่าจริง ๆ แล้วนะครับเทพเนี่ยมันเหนือไปกว่ามนุษย์แน่นอน จึงทำให้เกิดการต่อสู้ของศึกครั้งนี้ ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าอ้าวและการต่อสู้ครั้งนี้จะเอาเทพคนไหนมาหรอ หรือว่าจะเอานะครับมนุษย์คนไหนมาต่อสู้ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับเขาจะมนุษย์หรือว่าคนเนี่ยที่แบบดังๆนะครับหรือว่าแข็งแกร่งในแต่ละยุคมาในการต่อกรอย่างเช่นนะครับอย่างเริ่มแรกเลยเนี่ยคู่แรกนะครับจะเป็นลิโป้นะฮะที่ปะทะกับธอร์นะครับซึ่งลิโป้ที่เขาเรียกมานะครับก็คือจะเป็นลิโป้ในช่วงเวลานะครับหรือขนาดที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วของลิโป้นะครับในการมาต่อกรนะครับกับเหล่าเทพส่วนฝั่งเทพนะครับก็เอาธอร์นะครับมาต่อกรนะครับกับลิโป้ด้วยอ่ะเป็นไงครับพล็อตเรื่องน่าสนใจไหมมนุษย์ธรรมดานะครับอย่างลิโป้ที่จะต้องมาท้ากับธอร์นะครับมันจะสามารถต่อกรหรือจะสามารถต่อสู้ได้หรือไม่อันนี้แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆและเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะทำประวัติตัวละครและการต่อสู้นะครับเล่าเรื่องราวเลยครับว่าแต่ละตัวนั้นมีการต่อสู้อย่างไรกันบ้างนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากจะรับชมอะไรเป็นพิเศษเช่น10เรื่องน่ารู้10เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องมหาศึกคนชนเทพนั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับโดยผมบอกเลยแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกและมันมากๆทางด้านการต่อสู้เตรียมรับชมได้เลยนะครับจะทำให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนเพราะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายนะครับแล้วก็จะมีความเว่อร์วังๆหน่อยแต่ว่าพวกเรานั้นรับชมได้นะครับอย่างสนุกอย่างมันแน่นอนและเหมือนเดิมนะฮะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ